สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับฟังย้อนหลังนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ เหมือนที่มี่ได้บอกเลยว่า ถ้าเกิดว่ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็จะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบนะ พอดีว่ามี่ได้ไปเห็นใน เอ่อ Facebook ของหยกเนี่ยแหละ นะ พอดีว่าเราก็ตามติดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ตกลงผลของการแสดงความคิดเห็น ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมิเคยรายงานไปแล้วใช่ไหมคะว่าหยกเนี่ยเขาก็ได้เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงทางเกียมพัฒน์เนี่ยแหละนะคะ ถึงทางครูประจำชั้นนะคะ ก็เดี๋ยวขอคร่าวๆนิดนึงนะคะ เมื่อเมื่อวานนี้นี่เองนะคะ หยกเนี่ยเขาก็ได้เขียนจดหมายถึงครูประจำชั้นนะคะ เนื่องจากมีครูอีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาได้บอกว่าหยกเนี่ยไม่มีรายชื่อที่จะเข้าสอบ ทีนี้เนี่ยหยกเขาก็เลยรอการแจ้งกลับของเจ้าหน้า เอ่อ ของเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนอะนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเขาไปหารือกับทางพม.แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยครูก็ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดเลย ทีนี้เนี่ยทางหยกเขาก็เลยเขียนจดหมายถึงครูประจำชั้นของเขาให้ช่วยตามเรื่องให้ ก็ยังไม่ได้มีคำตอบอะไรคืบหน้านะคะ จนวันนี้เนี่ยแหละนะคะ ทางหยกก็ได้โพสต์ที่ Facebook ของตัวเองบอกว่า วันนี้เนี่ยก็ครบรอบนะคะ วันนี้เป็นวันที่เก้า ครบรอบนะคะ จาก ห้าสิบเอ็ด วันของการถูกคุมขังอยู่ในคุกหรือว่าสถานพินิจบ้านปราณี จนกระทั่งถึงมาวันนี้นะคะ ก็คือ ห้าสิบเอ็ด วันของการถูกใส่ร้ายป้ายสีด้วย Fake News เขาบอกว่านับจนกระทั่งถึงวันที่ แปด กรกฎาคม ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยแหละ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เราเนี่ยออกมาอยู่นอกเรือนจำนะคะ ก็คือออกมาใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วเนี่ย ห้าสิบเอ็ด วัน เป็น ห้าสิบเอ็ด วันที่เรานั้นถูกใส่ร้ายป้ายสี มีสำนักข่าวปล่อยข่าวเรา ปล่อยข่าวแม่ พ่อ พี่ ที่เป็นผู้ปกครองด้วยเรื่องต่างๆนานา มีคนที่ไม่ใช่แม่จริง และคนที่ไม่รู้ความจริง ออกมาเขียนว่ากล่าวตักเตือนหรือว่าด่าทอเรามากมาย มีคนที่คิดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่า แก่กว่า รู้ดีมากกว่ามากมาย เข้ามาตักเตือนต่อว่าบอกให้เรานั้นล้มเลิก ทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะไปทำ ทุกคนมีความรู้และความเห็นมากมาย คิดว่าตัวเองนั้นถูก คิดว่าตัวเองรู้ดีกว่าเรา มีคนกล่าวหาว่าเรานั้นกระทำการละเมิดสิทธิของเพื่อนในโรงเรียนในการถ่ายรูป ในการไลฟ์วิดีโอในโรงเรียน กรรมการสิทธิมาถามเราว่าเราทำจริงหรือเปล่า เราบอกว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่รู้ว่ากสม.รู้เรื่องนี้มาจากไหน และใครในโรงเรียนเป็นคนส่งข่าวบอกเรื่องนี้ เราไม่รู้ว่าใครบอกข่าวของเราและใครเชื่อข่าวจากที่ต่างๆ มาถึงเรา คือเราเนี่ยเป็นเด็กชั่วร้าย เราเนี่ยเป็นเด็กก้าวร้าว พ่อแม่ของเราเนี่ยไม่ดี เราและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยสมควรที่จะได้รับแต่เรื่องไม่ดีในชีวิต ข่าวบางสำนักเนี่ยคนดังที่นับถือ อ่า เป็นคนดังที่สังคมนับถือหน้านับถือตาหลายคนเลย ได้เขียนถึงเราเหมือนกับว่าเรานั้นไปทำความชั่วร้ายอะไรให้กับเขา ระหว่างที่เสียงก่นด่า Fake News ดังอยู่เรื่อยๆ คนที่เงียบที่สุดก็คือโรงเรียน และผู้ใหญ่ในตำแหน่งหลายๆคนที่พยายามที่จะติดต่อ เข้ามาเบื้องหลัง และพยายามที่จะบอกให้เรานั้นปรับปรุงตัว ให้เรานั้นใช้วิธีอื่น ให้เรานั้นไม่ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอยู่ ผู้ใหญ่พวกนี้เนี่ยบอกให้เราหยุด และหลายครั้งบอกว่าทำอะไรไม่ได้หรอก เขาจะเป็นตัวกลาง แต่เขาเนี่ยไม่เคยออกมาแสดงความคิดเห็น ไม่เคยทำอะไรเพื่อที่จะแก้ปัญหากับคนพวกนี้ แล้วก็คน แล้วก็คนพวกนี้เนี่ยกับโรงเรียนที่ตอนนี้เงียบมากที่สุด ห้าสิบเอ็ด วันที่ได้อยู่ในคุกบ้านปราณี และอยู่นอกคุก คุกบ้านปราณีเนี่ยคือคุกทางร่างกาย ในขณะที่ว่าข้างนอกนั้น สังคมไทยเนี่ยคือคุก ที่กักขังความคิด มีคนบอกให้เรานั้นรอ แต่เราก็สงสัยว่า ผู้ใหญ่กี่ร้อยคนแล้วที่บอกให้เด็กเนี่ยรอ เรื่องหลอกลวงว่าให้รอ มันมีคนพูด และทำซ้ำมากี่ครั้งแล้ว และเรื่องของการรอ มันคล่า โอกาส แล้วก็คล่าทำลายชีวิตเด็กมากี่คนแล้ว มันมีอะไรบ้างที่ หากไม่ร้องขอและต่อสู้ มันจะได้มาง่ายๆ โลกของผู้ใหญ่นั้นเชื่อถือได้แค่ไหน ถ้าสิ่งที่ผู้ใหญ่คิดว่าทำมามันถูก และดีแล้ว ประชาชนในตอนนี้ก็ต้องดีมากเลย เราเนี่ยไม่เชื่อ และเราเนี่ยจะสู้ต่อไป แม้ว่าเรื่องนี้ จะทำให้สุดท้ายแล้ว แม้แต่สิทธิทางด้านการศึกษาจากโรงเรียนก็จะยึดจากเราไป อันนี้เป็นข้อความของหยกนะสุดท้ายเลย ซึ่ง ได้ โพสต์เอาไว้เมื่อประมาณสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็คือมันก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเนาะ ก็มีทั้งคนไปให้กำลังใจ มีทั้งคนไปด่าทอ อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็งง งงในสิ่งในในสิ่งที่หยกได้โพสต์ เพราะว่า คือจากข้อความที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็คือหยกกำลังจะพูดว่า ทางกสมเนี่ยมาถามว่าหยกเนี่ยไปไลฟ์ ไปถ่ายวิดีโอ ไปถ่ายรูปในบริเวณโรงเรียน ซึ่งหยกปฏิเสธว่าหยกไม่ได้ทำ มันก็เลยทำให้คนที่เขาเข้าไปแสดงความคิดเห็น ใน Facebook ของหยกเนี่ยคืองง คือหยกหยก หยกพูดในทำนองที่ว่าหยกไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ได้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ใครใครไลฟ์หรออะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คนเนี่ย เขาเข้าไปคอมเมนต์นะบอกอ้าว แล้วที่ผ่านมาใครเป็นคนไลฟ์หรอ หรือว่า หยกกำลังจะพูดว่า คนอื่นไลฟ์แต่หยกไม่ได้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย อันอันนี้มี่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าจากที่อ่านข้อความเนี่ย คือเหมือนกับว่าหยกเนี่ยจะพูดว่าเออหยกไม่ได้ทำอะไรแบบเนี้ย คือ ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ข่าวที่มันออกมาเนี่ย เอ่อเขาไม่รู้เรื่อง เขาถูกใส่ร้ายหมดเลย แล้วก็ข่าว เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยที่ มีนักข่าวไป ไปตามถึงบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ต่างจังหวัด หรือว่าที่บ้านไหนก็แล้วแต่ที่มันมีข่าวออกมาเนาะว่า เอ่อ คุณพ่อเนี่ยไม่ยอม ไม่ยอมรับนะคะ ก็คือปฏิเสธไล่ให้นักข่าวกลับไป แล้วก็รวมทั้งตอนที่ ไปหาที่บ้าน แล้วคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้ออกมารับนะคะ ก็คือไม่ ไม่ยอมแสดงตน แต่ก็จะมีเสียงสุนัขเนี่ยเห่า แต่ นักข่าวเนี่ยเขาก็พูดว่า เพื่อนบ้านเนี่ยบอกกลับไปเถอะ เดี๋ยวไม่อย่างนั้นเขาเอาหมาปล่อยออกมากัดนะ อะไรแบบนี้ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าจริงเท็จแค่ไหน แต่ว่าสำนักข่าวก็รายงานออกมาแบบนี้ แต่ว่าหยกเขาก็พูดแนวทำนองที่ว่า เอ่อ ห้าสิบเอ็ด วันตลอดเวลาเนี่ยเขาถูกใส่ร้ายตลอดเลย เขาไม่ได้ทำไลฟ์ ไม่ได้ทำอะไร มัน มันก็เลยงงๆนิดนึงไง คนเขาก็เข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook ว่า เอ๊ะ อ้าว แล้วใครเป็นคนไลฟ์ล่ะ คือมัน มันก็ดูแปลกๆ มัน มันก็ยัง ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้มี่ก็อ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายๆคนเลย คือเข้าไปเหมือนคล้ายๆแซะว่า อ้าว แล้วที่ผ่านมาใคร ใครเป็นคนไลฟ์หรอ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากำลังจะหมายถึงว่าตัวเองไม่ได้ทำ แต่คนอื่นเขาทำหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ ก็คือเขาก็เลยพูดว่า คือชีวิตมัน มัน มันไม่ได้ต่างกันเลย ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านพินิจ ห้าสิบเอ็ด วัน หรือว่าออกมาแล้วก็ตาม ก็คือยัง ยังเป็นในรูปแบบเดิมอะไรแบบนี้ เขาก็จะพูดแบบนี้ บางคนก็มาให้กำลังใจนะคะ แต่บางคนก็มาแนะนำนะ แนะนำในที่นี้คือไม่ได้ ไม่ได้ต่อว่านะ คือบอกว่าเข้าใจทุกอย่าง แต่ว่า ก็เหมือนคล้ายๆสอนนะเนาะว่า เออ หยกเนี่ยก็ต้องเข้าใจ อย่างอื่นด้วย เข้าใจสังคมด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ถ้าย้อนกลับไปในสิ่งที่หยกเขาเขียนเนี่ย มันก็อาจจะไม่เกิดผล เพราะว่าหยกก็พูดในทำนองที่ว่า คือ คือถ้าแปลงอะนะ ก็คือจะพูดว่า เออ อย่าสู่รู้มากกว่ากู อะไรประมาณเนี้ย อย่าสอน อย่าสั่ง อย่าคิดว่าตัวเองแก่แล้วจะเก่งกว่า แน่กว่า หรือว่าจะมาสอนสั่งอะไรเงี้ย ก็คือคล้ายๆว่าหยกเขาก็จะพูดแนวน้องว่า เออ เขาเนี่ยรู้ดีว่าเขาทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นอย่ามาถือว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ หรือว่าจะมาสอนว่าในสิ่งที่ตัวเองสอนกับหยกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีอะไรประมาณนี้ ก็คือเอาง่ายๆว่าหยกเขาก็มั่นใจว่า ในสิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็จะทำต่อไปด้วย แล้วก็ไม่สนว่าผลมันจะออกมายังไง แต่ว่า ในส่วนตรงนี้จำได้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เราเคยพูดไปแล้วเนาะ เราเคยพูดใน ในเรื่องที่ว่า เอ่อ การที่ปูนธนพัฒน์เนี่ยเขาทำเนี่ย เอ่อ แล้วก็มีการเรียกร้องให้ เอ่อ ใส่ชุดไพรเวทได้หนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยในในโรงเรียนของปูนธนพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปูนทะลุฟ้าเนาะซึ่งตอนนั้นเราก็เคยพูดนะว่าเออพูดถึงวิธีการนี้มันก็ดี เอ่อมันมันก็นำไปสู่การตกผลึก อ่าของ กับกับทางครูอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการหารือร่วมกันซึ่งเราก็มองว่าลักษณะแบบนี้มันก็ดีนะมันแสดงออกถึงความมีวุฒิภาวะด้วยอ่ะก็คือ เหมือนกับ อ่าเราก็เจรจากับเขาในลักษณะที่ว่าเราก็เป็นผู้ใหญ่ คือไม่ไม่จำเป็นที่จะต้อง ก่อการกบฏอะไรในโรงเรียนด้วยซ้ำถูกไหมคะไม่ต้องมีการ ปีนรั้วหรืออะไรก็คือเราก็ไปพูดกับอาจารย์ตามปกติเลยว่าเนี่ยเรามีมติจากนักเรียนมาแบบนี้นะเราหารือกันมาแล้วผมเป็นประธานนักเรียนหรือว่าผมเป็นตัวแทนอะไรแบบนี้เหมือนที่ปูนได้ทำอะนะคะเราก็เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีเพราะว่า ตัวนักเรียนเองก็ไม่ถูกเพ่งเล็งด้วยก็คือแล้วแถมจะดูเป็นผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ นะและที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยก็นำร่องมาแบบนี้ซึ่งเราก็ ปฏิเสธไม่ได้นะว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็คือเขาทำมาตั้งสี่ปีแล้วอะแล้วก็ของปูนธนพัฒน์ก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีแต่ว่าเรามองว่าเออเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ เท่าไหร่ว่า เอ่อในสิ่งที่ที่หยกต้องการตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของอะไรเพราะว่า จากที่ อ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้หรือว่าวันนี้เนี่ยก็คือตอนนี้หยกเขากำลัง เรียกร้องถึงสิทธิในการสอบ ซึ่งมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเรา คิดวิเคราะห์ให้ดีแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการแสดงออกของเกียมพัฒน์เนี่ย เขาแสดงออกว่าเขาไม่อยากได้เด็กคนนี้เข้าไปเรียนเพราะกลัวว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมคะเพราะตลอดเวลาเนี่ย หยกเขาจะไม่ค่อยโอเคกับพวกสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรแบบเนี้ยเขาก็คงไม่อยากที่จะให้มันยืดเยื้อหรือว่ามีปัญหาตามมาภายหลังไอ้กราบไม่กราบเอ่อไอ้ปลดรูปกษัตริย์อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยตีขลุมไปเลยว่าเออฉันไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากให้เธอมาเป็นนักเรียนที่นี่นะก็คือพูดไปเลยว่าเออเธอเนี่ยเป็นคนนอกไปแล้วก็คือใช้หักดิบว่างั้นเถอะ ทีนี้เนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้เราก็ไม่แน่ใจไงว่าในเมื่อรัฐบาลเขาก็ไม่ได้เข้าข้างเราหมายถึงที่ผ่านมานะรัฐบาลเอ่ยตรีนุชเอ่ยกระทรวงศึกษาธิการเอ่ยพมเอ่ยไม่มีใครเข้าข้างทางฝ่ายสามกีบเลย ถูกไหมคะแล้ว ในการแสดงออกของหยกที่ผ่านมาเนี่ย เราก็พอจะคาดเดาได้แหละว่าไม่มีใครที่เป็นข้าราชการของโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาจะชื่นชื่นชอบแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเราก็มองไงว่ามันมันอาจจะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือถึงแม้ว่าจะมี นักวิชาการมีทนายมีอะไรก็แล้วแต่ที่เขายื่นเรื่องนะคะหรือว่าออกมาประณามออกมา แสดงเจตนารมณ์หรือออกมาแถลงการใดๆก็แล้วแต่อย่างเช่นคุณทิชาณนครอะไรแบบเนี้ยก็มีการแสดงความคิดเห็น ผ่านทางด้าน Facebook ตัวเองนะคะในการถือหางข้าง คุณหยกอะไรแบบนี้แต่ว่ามันมันก็อาจจะพูดลำบากเนาะถ้าสมมติว่าเราคิดวิเคราะห์แยกแยะดีว่าคุณทิชาเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในเกียมพัฒน์ถูกไหมคะก็คือคนที่ตัดสินใจได้เนี่ยก็คือเกียมพัฒน์ เรามองว่ามันอาจจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเป็นสถานที่ส่วนบุคคลของเขาอะก็คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในในรูปแบบ ของสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนอะไรแบบนี้คือมันมันหมายถึงว่ามันจะมีการเข้าไปบังคับเลยได้ไหมอันนี้เราไม่แน่ใจนะเพราะว่า ในลักษณะของโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยโอเค เราเข้าใจว่าขึ้นกับกระทรวงศึกษาธิการถูกไหมคะแต่แต่โรงเรียนเอกชนอะไรแบบนี้อันนี้เรายกตัวอย่างนะว่าถ้าสมมติว่าเออมันเป็นโรงเรียนเอกชนอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งโรงเรียนรัฐบาลสมมตินะสมมติว่าเขาเป็นคนที่ดื้อแพ่งเหมือนกันก็คือเขาต้องการให้มันเป็น เป็นกฎระเบียบของโรงเรียนเขาอะต้องการให้โรงเรียนเขาแบบเคร่งอะเอาว่างั้นเถอะจะได้มีชื่อเสียงพ่อแม่จะได้ภูมิใจไงส่งลูกมาโรงเรียนที่แบบโอ้โหเฮี้ยบพอดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าโอ้โหโรงเรียนอะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ยเขาเขาก็อาจจะกลัวเสียชื่อเสียงเนาะเพราะเมื่อก่อนเราก็จำได้นะว่าเราก็เคยรายงานว่าในม็อบปีหกสามเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนหอวังเนี่ยแหละที่ออกมาพูดเลยว่าถ้าพ่อแม่ คนไหนเนี่ยไม่สบายใจ อยากจะได้สิทธิเสรีภาพมากๆก็มาพาบุตรหลานมาลาออกไปเลยก็เห็นไหมคะคือคือเขาไม่แคร์ไง เขาไม่แคร์ก็คือถ้าคุณรับ กฎของเราไม่ได้ก็ออกไปเลยเราเราเราไม่ว่ามาลาออกไปเลย ก็เราก็เลยไม่รู้ไงว่าอย่างในเคสอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเขายืนยันที่จะรักษาสิทธิ์ของสถาบันของเขาแบบเนี้ยเออมันมันยังไงอะคือใครจะช่วยเหลืออะไรได้ทีนี้เราก็เคยพูดไปแล้วเนอะว่า อ่าก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกเป็นห่วงไงไม่อยากให้ หยกเนี่ยเขาเขาเสียในเรื่องของเวลาเรียนแต่ว่าจากที่เรา ติดตามมาโดยตลอดเนี่ยเราก็คงจะมองเห็นแล้วแหละว่านิสัยหยกเนี่ยเขาเป็นคนพูดเอง ว่าที่ที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการจอห์นวินยูใช่ไหมคะที่พูดแนมน้องว่าเออใช่ยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะ แล้วมันก็มีคนเขาก็เข้าไปแซวอะนะบอกว่าอ๋อยังยังเป็นแบบลักษณะแบบเดิมเลยคือต้องการเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ฟังเหตุผลอะไรของคนอื่นเลยไม่ไม่มีลดลาวาสอกก็คือยังยืนยันในลักษณะเดิมทีนี้เนี่ยอ่ามันก็เลยมีคนเข้าไปไปไปด่าทอว่างั้นเถอะว่าโอ้นี่ได้อ่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้อ่านที่น้องก็โพสต์หรือเปล่าแต่ว่าคือถ้า อ่านโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็ประมาณนั้นแหละก็คือคล้ายๆว่าน้องเขาก็ไม่ได้ ไม่ไม่ได้อาจจะไม่ได้ happy กับ กับวิธีการของปูนทะลุฟ้าหรือเปล่าก็คือปูนทะลุฟ้าเนี่ยก็คือถ้าสมมตินะคะว่ามันมันโอเคมันประสบความสำเร็จมันก็มันก็น่าจะเข้าสูตรเหมือนที่เอ่อหยกเนี่ยได้เคยเคยพูดกับเกียมพัฒน์ใช่ไหมคะว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสุดโต่งนะแต่ถ้าเกิดว่าผู้บริหารเนี่ย ยินยอมที่จะให้เด็กเนี่ยมีการตัดสินใจร่วมกัน สามารถที่จะเข้า แก้เขาเรียกอะไรแก้กฎของโรงเรียนโดยที่ว่าให้เด็กเนี่ย มีโอกาสได้ร่วมตัดสินใจด้วยซึ่งถ้าเรามองดูเนี่ยมันก็น่าจะเป็นลักษณะเหมือนที่ปูนธนพัฒน์ทำถูกไหมคะมีการอารมณ์อร่วยมีการขอทดลองว่าเออเอาอย่างนี้ได้ไหมให้ใส่เป็นชุด นอกหนึ่งวันหรืออะไรแบบนี้แต่แต่พอมันมีแนวทางของปูนธนพัฒน์ออกมาเนาะเราก็ยังไม่ได้เห็นการ ขยับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของหยกซึ่งเห็นไหมคะพอมาจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย มันมันมันก็มองเห็นว่าเออในสิ่งที่หยกต้องการเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้อาจจะ อาจจะ อยากจะให้ โรงเรียนเนี่ยรับเขาเข้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้อ่านไปแล้วนะว่าหยกเขาก็เขียนจดหมายทวงถาม ให้ครูประจำชั้นเนี่ยช่วยไปทวงคำตอบ ว่าทำไมเขาถึงไม่มีสิทธิ์สอบอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ณนาทีนี้เนี่ยนะเราเราก็ว่าน่าจะยากนะเพราะคุณดูแล้วกันว่าห้าสิบเอ็ดวันผ่านมาแล้วโรงเรียนก็ไม่เพิกโรงเรียนก็ไม่ไม่โรงเรียนก็เพิกเฉยไงไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรโรงเรียนเขาก็คิดว่าเออนี่คือคือกฎของเกียมพัฒน์ไงในเมื่อคุณรับไม่ได้ก็ก็เชิญที่อื่นอะไรแบบเนี้ย ก็ก็เนี่ยแหละมันมันมันก็ไม่แปลกนะที่หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเออหยกนี่ก็อาจจะแบบเหมือนคล้ายๆแบบอยากจะเอาชนะโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยอืมมันมันก็คงจะต้องแลกมาด้วยการ แลกมาด้วยการสูญเสียไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะสิ่งที่มี่มองว่าเกียมพัฒน์จะเสียก็คืออาจจะเสียในเรื่องของชื่อเสียงแหละ ชื่อชื่อเสียงแล้วก็เนี่ยความ ความเอื้ออาทรของครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คนที่เสียหยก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 ก็จะเสียในเรื่องเรื่องนี้แหละเรื่องของโอกาสแล้วก็ความความมีชื่อเสียงของตัวเองด้วยแหละเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับนะว่าหยกก็ต้องเติบโตมาในสังคมไทยแล้วเนี่ยแหละ ถูกไหมทีนี้ถ้าสมมุติว่าในอนาคตอ่ะตอนนี้เป็นโรงเรียนมัธยมปลายในอนาคตก็มีปัญหาอีกก็คือในเรื่องของมหาวิทยาลัย ถูกไหมคะเออแล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องสังคมการทำงานอีกก็เนี่ยแหละเออมันก็อาจจะทำให้ อ่าคนอื่นๆที่เขามองว่าโอ้ถ้าเกิดมีปัญหา เอ่อเยอะๆอย่างนี้ก็ก็อาจจะเกรงนะในเรื่องของ สถานศึกษายังไม่พอสถานศึกษาสถานศึกษานี่ยังไม่เท่าไหร่นะไอ้เรื่องสังคมการงานเนี่ยยิ่งยิ่งลำบากเลยนะอันนี้พูดจริงๆเพราะส่วนใหญ่เนี่ยสถานที่ทำงานเขาก็ไม่อยากที่จะ เอ่อมีปัญหากับพวกพนักงานน่ะถูกไหมไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรเฮ้ยเดี๋ยวกูจะฟ้องเดี๋ยวกูจะประท้วงเดี๋ยวจะอะไรเงี้ยสังเกตได้ไหมคนพวกเนี้ยคือสถานที่ทำงานเขาจะแบบอืมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าโอเคใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคือน้องเขามีความสามารถเขาอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นพนักงานอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะทำธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะนี้เราก็แค่พูดเอ่อลองวิเคราะห์เล่นๆนะสวัสดีคุณก้องหรือเปล่าคะคุณก้องบอกว่า ยู เอ็น มี action ตอบสนอง ต่อข้อเสนอของหยกและย้ำให้รัฐบาลตระหนักต่อสิทธิมนุษยชนโอ้มีเบื่อ <laughs> เบื่ออะไรไหมเบื่อ Amnesty เบื่อ ยู เอ็น อะไรเงี้ยคือเสือกระดาษอะพูดจริงๆคุณเห็นไหมคะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ อ่า ยู เอ็น กับ Amnesty เนี่ยก็คือเขาก็ทำได้เพียงแค่นี้แหละแถลงการออกมาแสดงจุดยืนอะไรแค่นี้แต่มันไม่ได้มีผลอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลประยุทธ์ก็คือจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำไง ก็คุณดูแล้วกันตั้งแต่สมัยประยุทธ์เข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆถวายสัตย์ไม่ครบเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะก็เนี่ยทำกันทุกทางดูสิอยู่มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังไปรักษาการอยู่เลย <laughs> ถูกไหมคะมีพูดถูกไหมคือเราเราก็อยากจะให้ค่านะ ยู เอ็น Amnesty อะไรเงี้ยแต่แต่เราก็เข้าใจเขาคงทำอย่างเต็มที่แล้วอะเหมือนจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นหลายปีก่อนแล้วนะมีคิดตีคร่าวๆสักประมาณ น่าจะ สองสาม ปีแล้วมั้งที่เคยมีแถลงการ รู้สึกจะ ยู เอ็น นะถ้าจำไม่ผิดถ้าถ้าเป็นถ้าสลับเป็น Amnesty ก็ขออภัย คือรู้สึกจะมีการแถลงการว่าจะต้องปล่อยป้าอัญชันณบัดนาวอะตอนนั้นน่ะนะณตอนนี้เลยต้องปล่อยพระปล่อยอ่าป้าอัญชันด่วนเลยแล้วเป็นไงคุณดูจากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ป้าอัญชันยังอยู่ในคุกเลย เห็นไหมคะคือจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะไป ไปว่าเขาอะนะแต่มันมันมันเรื่องจริงไงมี่ถึงได้พูดไงว่า ยู เอ็น นี่ตัดไปได้เลย ยู เอ็น อ่า Amnesty ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยอะเห็นไหมเออก็มันมี่ก็เลยมีความรู้สึกเออมันมันเป็นความหวังลมๆแล้งๆจริงๆนะ ไอ้สององค์กรเนี้ยคือ action เออมันยังไงมันไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราเลยนะ ชัดๆเลยก็ในเรื่องของป้าอัญชันนะคะที่ตอนนั้นเขาบอกเลยว่าไม่ได้นะคุณจะละเมิดสิทธิ์อย่างนี้ไม่ได้คุณต้องปล่อยป้าอัญชันณบัดนาว <laughs> แต่ จนกระทั่งปีนี้นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกป้าอัญชันยังอยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณดูแล้วกันคือเห็นไหมคะว่ามันมันเหมือนกับไปสั่งอะไรไม่ได้แล้วยิ่งเป็นรัฐบาลประยุทธ์ด้วยเป็นรัฐบาลที่เขาไม่ได้อีนังขังขอบแล้วเขาก็ เข้าข้างสถาบันพระมหากษัตริย์เขาจะทำทุกอย่างเพื่อรักษา สถาบันพระมหากษัตริย์รักษาพระเกียรติเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละมันเป็นความ น่าลำบากใจมากที่สุด เพราะว่าหยกเนี่ยเป็นคู่กรณีโดยตรง นะคะแล้วมี่ก็ได้พูดไปแล้วนะว่าสาเหตุที่หยก อาจจะยังได้ลอยนวลอยู่ข้างนอกเนี่ยก็เพราะว่าความเป็นเยาวชนเนี่ยแหละ ถ้าลองเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะน่าจะโดนลากเข้าไปแล้วนะคะเหมือนที่เราเห็นน่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะคะคุณเวหาเอ่ยอะไรพวกนี้คือเห็นไหมคะคุณสมบัติทองย้อยอะไรพวกนี้ที่มันไม่ได้มีอะไรรุนแรงเลยอะยังยังไม่มีใครไปพูดจับจ้วงถึงขนาดนั้นแต่ก็โดนเข้าไปคนละกี่ปีว่างั้นเถอะใช่ไหมคะแต่ว่าของหยกนี่คือจะๆเลยที่ไปบอกว่าไปบอกกับศาลว่าคุณก่อนที่คุณจะตัดสินคดีของฉันเนี่ยคุณต้องปลดปลดรูปกษัตริย์ออกก่อนนะ เอออะไรอย่างเงี้ยมันเห็นไหมคะก็เราก็เลยยังพูดเลยว่าอืมเนี่ยคือเขาคงจะ ติดในเรื่องของการเป็นเยาวชนอ่ะเออจะทำอะไรร้ายแรงมันก็มันก็เลยอีหลังอีเหลือถูกไหมคะจะจะบีบจะจะบีบเดี๋ยวก็ก็เสียองค์กรตัวเองอีกเออเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็จะมองว่าโอ้โหศาลแม่งโหดเหี้ยมเอออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วก็รวมทั้งเกียมพัดด้วยนะคะอันนี้ก็คือความคืบหน้า นะก็ต้องดูกันต่อไปนะเพราะหยกเขาก็อาจจะ โนสนโนแคร์ในเรื่องที่ว่าเออถ้าจะต้องเสียเวลาในการเรียน คือจริงๆแล้วอะนะถ้าเราจะมองว่าโอเคเสียเวลาเรียนหนึ่งปีเนี่ยมันอาจจะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะ ปัญหาคือถึงแม้ว่าปีหน้า คุณก็อาจจะไม่ได้เข้าเรียนอีกไงถูกไหมสมมตินะสมมติว่า เอ่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย สมมติว่าอ่ะไปไปไปมอบตัวทันสมมติว่าปีหน้าเอาคุณแม่ไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องอะไรอย่างอื่นอีกไหมล่ะเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อไม่ไม่ say yes กับการยืนร้องเพลงสรรเสริญฉันจะไม่ฉันจะไม่ร้องเพลงชาติฉันจะไม่ยืนหน้าเสาธงฉันจะไม่เรียนโฮมรูมฉันจะไม่เรียนจริยธรรมมันมันมันจะมีปัญหาอะไรอีกไหมมี่ก็เลยมองไงว่าเออมันก็หนทางมันก็ลำบากจริงแต่ก็โอเคนะคะถ้าใดๆแล้วเนี่ยน้องเขายืนหยัดต่อสู้แล้วก็มั่นใจในตัวเองเนี่ยก็โอเคนะก็อย่างที่บอกน้องเขากำลังใจดีแล้วก็สู้ต่อนะสู้ไม่ถอยว่างั้นเถอะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ นำมารายงานให้ทุกคนได้ฟังนะเป็นข่าวสั้นเนาะขอบคุณคุณก้องด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะฟังข่าวของหยกแล้วมีข้อเสนอแนะ มีทางออกร่วมกันมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็ลองแสดงความคิดเห็นดูเนาะว่าในเคสนี้เนี่ยทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยคุณคิดว่าน้องเขาควรจะทำยังไงนะก็ลองเอ่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะเผื่อจะสามารถตกผลึกไปในแนวทางอื่นได้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยจ้ะนะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกันในไลฟ์ใหม่นะคะใน หัวข้ออื่นนะคะ อะไรที่มันเป็นประโยชน์เราก็จะเก็บมาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์กันจ้ะ สวัสดีค่ะ